ขายก๋วยเตี๋ยวชามละ 200 สร้างรายได้กว่า 100 ล้าน ยุคที่ค่าครองชีพแพงแสนแพง กลยุทธ์การตลาดส่วนใหญ่มักเน้นการสร้างราคาที่ลูกค้าพอใจ เพื่อให้เกิดอำนาจในการตัดสินใจซื้อที่มากขึ้น ถ้าพูดถึงหลักการนี้ แสดงว่าสินค้าที่ราคาแพงคงจะขายไม่ได้แน่ แต่งานนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com เห็นต่างออกไป เพราะการเพิ่มมูลค่าให้สินค้าดูแตกต่าง ดูเป็นสินค้าที่ลูกค้ารู้สึกว่าจ่ายแพง แต่คุ้มค่า เป็นกลยุทธ์การขายที่เราไม่ต้องกระโดดไปสู้ในเรื่องของราคา แถมยังได้ฐานลูกค้าที่พอใจจ่าย ซึ่งหลายคนอาจไม่เชื่อว่ากลยุทธ์ที่ว่านี้นำไปใช้ได้ แม้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ส่วนใหญ่จะเห็นราคา 30-40 บาท แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิทธ์ราคาสูงถึง 200-400 บาท แต่ปรากฏว่ายอดขายดูสูงตาม รวมแล้วกว่า 100 ล้านบาทเลยทีเดียว ก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิทธ์ขายแพงแต่ทำไมขายดี ก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิทธ์เริ่มต้นความคิดจากคุณการ กิตติเวชและผู้ก่อตั้งอีก 3 คน โดยมีแนวคิดที่อยากเปิดร้านอาหารที่เข้าถึงคนได้ทุกกลุ่ม คำตอบจึงมาอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทย แน่นอนว่าถ้าจะคิดเป็นธุรกิจสิ่งที่ต้องมีคือความแตกต่างและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เมื่อคิดค้นสูตรของตัวเองได้ จึงเริ่มเปิดสาขาแรกในเดือนกันยายนปี 2561 ที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซี ตอนนั้นไม่ได้ใช้กลยุทธ์การตลาดใดๆ เน้นปากต่อปาก ให้คุณภาพสินค้าเป็นตัวโฆษณา และดูเหมือนจะได้ผลดี ทำให้ปัจจุบันทองสมิทธ์มีทั้งหมด 10 สาขาได้แก่ เซ็นทรัลเอ็มบาสซี เอ็มคอเทีย สยามพารากอน เซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลเวิลด์ อารี ทองหล่อ ทาวน์อินทาวน์ เย็นอากาศ และเมกะบางนา จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิทธ์จะเน้นที่วัตถุดิบที่ต้องมีความพิเศษ คัดสรรอย่างดี เช่น เนื้อวากิวในชามก๋วยเตี๋ยว จะต้องเป็นเนื้อวากิวจากออสเตรเลีย และคัดมาเฉพาะส่วน เพื่อให้เนื้อทุกชิ้นในแต่ละชามอร่อยเหมือนกัน เครื่องปรุงทั้งหมดจะผลิตเองจากครัวกลาง ทั้งการคั่วพริก ทอดกระเทียม เพื่อให้มีความสดใหม่ รสชาติถูกใจลูกค้า ซึ่งหากได้กินสักครั้งจะต้องติดใจ และรู้สึกว่าราคานี้คุ้มค่ามาก ประการต่อมาที่ทำให้แบรนด์นี้กลายเป็นที่รู้จักคือการนำเสนอสู่สายตาลูกค้าและการสร้างความจดจำ โดยคำว่าทองสมิทธ์มาจากคำว่าทองกับคำว่าสมิธคำว่าทองดูมีความเป็นไทย ส่วนคำว่าสมิธในภาษาบาลีที่พ้องกับคำว่าสำริดที่แปลว่าการเดินทางไปสู่ความสำเร็จ ก็กลายมาเป็นคอนเซปต์การตกแต่งร้านและสิ่งต่างๆ ภายในร้านก็ถูกปรับให้เข้ากับชื่อของร้านได้อย่างลงตัว เช่น ตัวร้านถูกออกแบบให้เป็นบ้านไทย สีเข้มสไตล์อบอุ่น ไม่มีการวางตัวเรือไว้หน้าร้าน เพื่อสื่อความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ที่แตกต่างยิ่งกว่าคือลายกราฟิกบนผนังที่มีการตกแต่งด้วยเส้นสีทอง เพื่อให้ดีไซน์สอดคล้องกับชื่อร้าน และดูทันสมัย รวมถึงการใช้ช้อนอย่างเป็นสีทอง ยกระดับของแบรนด์ให้ดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เรื่องของทำเลก็เป็นสิ่งสำคัญ ปัจจุบันสาขาทั้ง 10 แห่งตั้งอยู่ในย่านที่มีกลุ่มลูกค้าจำนวนมากคือ คนวัยทำงาน นักเรียน ย่านธุรกิจต่างๆ เพิ่มอำนาจในการซื้อให้ได้มากขึ้น รวมถึงการพัฒนาเมนูใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า และให้ลูกค้าสามารถปรับรสชาติได้ตามต้องการ มีความเผ็ดให้เลือกกันถึง 4 ระดับ เมนูที่ได้รับความนิยม เช่น ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิว แซ่บแห้ง ข้าวต้มแห้ง และนอกจากนั้นยังมีเมนูทานเล่นยอดนิยม เช่น เกี๊ยวกรอบและขนมถ้วยเป็นต้น ร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีรายได้ต่อปีกว่า 100 ล้านบาท ความสำเร็จของทองสมิทธ์ตอกย้ำให้เห็นว่าแบรนด์ใดก็ตามที่มีจุดยืนในตัวเองที่ชัดเจน มีการบริหารจัดการที่ดี เอาใจใส่ในสินค้าและลูกค้า ย่อมสร้างมูลค่าสินค้าได้มากขึ้น แม้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ราคาสูงถึงชามละ 200-400 บาท ลูกค้าก็พร้อมที่จะยินดีจ่าย เพื่อให้ได้รับสินค้าและบริการที่ดีเหล่านี้ การันตีความเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากรายได้ในแต่ละปีที่น่าสนใจ เริ่มจากปี 2561 มีรายได้อยู่ที่ 14.9 ล้านบาท กำไร 1.1 ล้านบาท แต่พอเข้าไปปี 2562 หลังเปิดร้านได้เพียง 1 ปี รายได้พุ่งสูงถึง 153.5 ล้านบาท มีกำไร 34.6 ล้านบาท และความนิยมก็ยังแรงไม่หยุด มาถึงปี 2563 รายได้เพิ่มสูงแต่ 286.8 ล้านบาท มีกำไรสูงถึง 38.8 ล้านบาท และแม้ในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 จะทำให้ธุรกิจได้รับผลกระทบไปบ้าง แต่ทางร้านก็มีการพัฒนาให้สอดคล้องก้าวตามยุคสมัย ด้วยการปรับมาขายแบบ Delivery มากขึ้น รวมถึงปรับเมนูเป็นแบบชุด DIY เพื่อให้ลูกค้าสนุกกับการทำเมนูของทองสมิททานเองที่บ้าน แต่ยังคงความอร่อยเหมือนกับทานที่ร้าน ซึ่งก็ทำให้ยอดขายยังขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไป แต่ด้วยความแข็งแรงของแบรนด์ที่มั่นคงลูกค้าส่วนใหญ่พร้อมใจกลับมารับประทานที่ร้านมากขึ้น หลังจากเริ่มคลายล็อกมาตรการต่างๆ ส่งผลให้ยอดขายเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ